สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลินเชียร์คลิปนี้วาร์ปมาที่โดมแล้วนะครับพี่น้อง ชาเขียวเย็นหวานน้อยครับ
ค่ะ
ตัวน่ะเบิ้งซีดีพร้อมโอ้ธรรมดาที่ไหนรุ่นเบิ้งซีดี บรรยากาศยามเมืองแรงครับพี่น้องโอ้ยยามเมืองแรงบ่ได้ยามบ่ายๆบรรยากาศยามแรงๆโอ้ยยามแรงๆครับบัดนี้
บรรยากาศยามแลงๆเด้
ว่าพี่น้องไป พาพี่น้องขึ้น เบิ่งมุมสูง ดูมุมสูงนะครับ ตุ้มต่ำตุ้มต่ำ ว่านซ้อมได้น้อยหนึงฝนตกพี่น้อง เวทีเฮา ห้องหนึ่งครับ มุมสูงครับพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นนะครับเข้าเจ้านะครับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นมา ซ้อมลำเลืองนะครับ ทางรถพี่ฮอตดี รถหลายๆท่านรถแห่สอง คันกระจอดเฮียงกันไล่ซ้าย ดูมุมสูง บรรยากาศเวที บรรยากาศตอนนี้ฟ้าอึมครึมฝนก็จะตกไปครับ นี่ครับอุ้ย ยาวหอดพุ่นเวทีห้อง อันนี้รอซ้อมช่วงบ่ายครับพี่น้องครับ ซ้อมต่อช่วงบ่าย ป้าเอาไว้จนเฮ็ดขึ้น เพราะว่าฝนมันตกใส่พี่น้องเฮ็ด ครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้ครับพี่น้องครับเปิดวง แต่อย่าลืมนะครับก่อน ที่จะถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ครับ พี่น้อง เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ตอนนี้ทีมงานสร้างเพิ่นมาซ่อม ข้อหมุนนะครับกลางของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ มันกำลังดำเนินการติดดำเนินการติดตั้งดำเนินการนะโอ้ย นะ ได้แล้วเหรอครับ
แล้วค่ะ
สแกนนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยววางไว้ก่อนแม่ ตั้งไว้ก่อน จะเข้า พี่น้องช่วงนี้ก็จะพักผ่อนเตรียมซ้อมต่อช่วงบ่าย เอาไป ร้อย เติมพลังก่อน โอ้ หืม โอ้ยหัวแต่หัวแต่ได้สามคลิปลูกพี่ อย่าว่า ตอนเช้าน่ะสิท้ายน้ำเขาก็ยานเจ้าของหลงทางแล้วบ่ได้ทาย ถ้าแต่ ยังก็มาเด้อบกม่วงเอิญบกม่วงสรุปเอิญบกม่วงบ่ได้เอิญเฮาเนาะ
เอาแล้วเบิ้งฟังผุนเพลงเขา
โอ้ยขนมมาจากไหนอ่ะ
นี่ไงแม่ฮัก
ร้านค้า
กินได้ไหมเนี่ยกินได้ไหม
ได้
พูดใหม่แต่กล้องตี พูด
อ่าน้องมานะจะให้เงินพี่สวยห้าร้อยค่าซักผ้าค่ะ
ยังไม่ได้พูดเลยนะ
โอมจะได้เงินอย่างก่อน
ค่าซักผ้า วันแรกมาเหลือถูห้องครับกวดห้องสองห้องแล้วก็มาส่งบ้านน้ำสมนอนคุณแล้ว
เป็นอย่างก็ไปสั้น
ถ้าไปจอบมึงตรงห้องคนนี่แหละ
เอา
แน่แน่แน่ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ไปจอบว่าห้องอันนี้แล้วกันนี่อันนี้ก็ร้องเพลงอยู่
อันจอบปะไหนอันไปเอิ้นฮักโคตรผิด ของนี่ตีมันมัน
อาบ
นี่แหละถ้าเข้าไปนั่น
อาบน้ำอยู่กันสี่ห้อง อาบน้ำนี่แต่แม่ห้องเพลงสิงกันอยู่ว่าสัน จักเสียงไฟเป็นเสียงไฟคอยกันซองหาอยู่ได้หละตา
อีหนึ่งร้องเพลงอีหนึ่งนอนข้างอยู่ โอนตาตาบอยู่
ๆแต่ลองเพลงยังให้นัดกันไว้ว่าเวลานี้จะอาบน้ำลองคนละท่อน
แต่ก็ท่อนบน
ได้ทัดทัดทัดไป
ห้องนี้ร้องห้องนี้ต่อห้องนี้ข้างไว้อีสวยหลับ
จะขอให้ผมเลี้ยงกันหรอก
แน่นอน
แล้วก็ไปรักเบื้องซอกห้องกลางเขาเลย
คาราโอเกะเก่าเลยนะยูวียู
โอ้โหเห็นปะ คาราโอเกะของแกมมี่เก่าเลย
แมน
ตีตีสองกับไปนอนนะครับ ตีสองกับไปนอนดอกขอโทษสับปะเดวเป็นจ้าเสีย
หูปาก
เดี๋ยวยังมาอย่านางคือหมวยจังสี่ดิ
ยอง
เก่ง
จะมาเคลียร์
โอม โอมกินข้าวยังไง
เป็นอย่าง
จะไปถามเพิ่นในอย่างเดี๋ยวเพิ่นกินผัดกะเพราแล้ว
ข่าวไป
เมื่อคืนกิน
ถามสองรอบเขาก็ตอบสองรอบ
พี่โอม
เป็นยังต้อง
อืม
พี่โอมกินผัดกะเพรา
ไปกินกับมานะ
เขาไปกินกับน้องมานะหาน้องมานะอีหยังกับต้องจะน้องมานะก็มาเข้าใจ
น้องสวยมาท่านมีเฟซซื้อได้น้องสวยตัวเอง
ไปกินกันมาเหรอ ไปกินกันมาเหรอ
ไปกินข้าวมา
โอเค
มึงดูเพิ่นไปกินข้าวได้ทุกเจ้าเขาเอื่นได้เลยเพิ่นเอื่นเพิ่นเองมันแล้วดอกแม่ทุกเจ้ากินเห็นเฮานั่นเด้อไปคอเอื่น
พันสรุปจะไหนให้น้องตัดผมใหม่
ปาลาสีมาแล้วสวยมือนี้ดังแน่นอนอะไรกันดัง
สันสันสันเขาสันเลิกซ้อมเร็วดิ
เอาสวัสดี
บอกกับเอาว่าก่อนกลับจะกลับไปหาไข่ตัว
ไม่ได้สาผม
พูด
ฮะ
อย่าขายกันด้วย อย่าขายกัน
ไม่ใช่
สาผมสาความบอลที่จังเลย
ไม่ใช่
อ่ะลูกสาวสิกลับ
ความหมายคือไอ้ต้องไปล่างสเก็ตเคลียร์สเก็ตผมก่อนเพราะมันเพิ่งมันเพิ่งสิเปิดหมวกได้มื้อนี้
อ๋อ
มันเพิ่งครบสิบสี่มื้อมื้อนี้
อยู่ตรงพัน
เคลียร์สเก็ตออกมันทรงตอนนี้เข้าใจว่ามันบ่เป็นทรงก็เลยต้องให้สร้างแก้ว่าเฮ็ดเองบ่ได้
เต๋อะไรเงี้ย
ที่แม่เขาแถกันมาฮอดพี่แม่เป็นทรงนักเรียนอะไรของเรา
เออ
แต่ว่าเขาจงไว้ข้างๆนี่จงไว้หยังแต่นี่
คุณสร้างเหรอ
นี่ว่ากดถ่วงผู้แรกเลยมัน
เดี๋ยว
คือคุณสร้างได้คนมันวิดีโอข้อมามือผมมือแรก
ไอ้น้องเวน
คือขุนสร้างได้
น้องทรยศ
มันบ่ถ่วงตอนเห็นนี่แหละตอนสีบ้างสาย
มีมาหลายแท้จักจอแน่เนี่ย
เดี๋ยวช่องนี้จะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะ ลบว่าลำเพลิน Official
เพราะว่าเป็นพระเอกรักแล้วตอนนี้
ลานนท์ศิลาผู้ฉันอายกล้อง
ตีตีไปทำมัวให้ยังตี
หิวเข่าวก็กินได้หน่อยๆนึงเป็นหยังบุ
นั่นมันสองกินไม่หลายดอก
มันมันกินเมื่อกี้ก็เหลือแม่พี่เป่า
กินนะไปกินกินกินแล้ว
ไปกินปิ้งกินไปแล้ว
รสเด็ดผสมน้ำใหม่แล้วอร่อยมาก ใส่ผงชูรสประมาณหนึ่งโล
สรุปให้ตัดมือไหนนี่
ฮะ
มือไหน
ไอ้มึงก้อนอายันตัวเมีย
โอ้ยมือยัง
เอาสันสันเลือกซ้อมเลี้ยวไอ้ก็สิเป่าล่างเป่านั่น
ครับโอเคพี่น้องแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
หูแล้วมีสร้างถ่ายไอ้ฟุกไอ้ฟุกบ่มาเว้ยเราได้ไปรถแห่แล้วยิง
กินสามจานกับว่าอิ่ม
ก็ค่อยนี่ดิ
ไอ้ฟุกก็สร้างแล้วบ่หูได้ว่ามีสร้าง